เลี้ยงช้างกันตั้งแต่เช้านะคะ พอมีเวลาก็พาอาบน้ำแช่น้ำนะคะ เล่นโคลนค่ะ พลายมาริโอเล่นโคลนตรงนี้นะคะ ก็พามาเอาทุกหญ้ามาให้หลายรอบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะคะ อยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งวันไม่รักจริงทำไม่ได้นะคะ ขอย้ำว่าไม่รักจริงทำไม่ได้นะคะ สวัสดี FC นะคะ พลายมาริโอ ช้างให้ ปางช้างกำมะลาภูเก็ตค่ะ กับพี่จาช้างให้ เล่นโคลนแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำแช่ตัวกันอีก เอาไปผูกกับก้อนหินนะคะ พี่จาผูกเชือกกับก้อนหินไว้ เพราะว่าตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ไม่มีนะคะ รากไม้ใหญ่ไม่มี เห็นไหมคะ เห็นก้อนหินตรงนั้นไหมคะ พี่จาผูกไว้กับก้อนหินนะคะ แล้วก็จะพาไปอาบน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไป สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ช้างก็พยายามนะคะ อย่าให้ตากแดดจนลืมนานเกินไปนะคะ พาแช่น้ำแช่โคลนหลบที่ร่มนะคะ เพื่อความปลอดภัยของช้าง อากาศเริ่มร้อนแล้ว ตรงนั้นจะมีน้ำนะคะ ตรงนั้นเป็นตาน้ำผุดนะคะ ขึ้นมาก็ได้กินได้เล่นอยู่สักหน่อย แต่ก็ต้องไปเล่นตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินหลังเชือกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเชือกฟาดเอา โอเค ไปกัน แวบ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสระนะคะ นี่ก็ เขาเรียกอะไรนะ ตื้นไปละ ก็ไปลงสระดื่มตรงนั้นแทน ส่วนสระดื่มก็ขึ้นไปดื่มกันข้างบนอีกนะคะ สระกินก็ขึ้นไปกินข้างบนอีก อ้าว จะเดินยังไงเชือกนี้ ลงน้ำปุ๊บ คลี่ปั๊บไปเลย <laughs> กินน้ำนะคะ เล่นน้ำ มองหาไม่มีขัน ไม่มีถัง ลึกๆใช่ ขอบคุณค่ะหลวงพี่ สวัสดีหลวงพี่นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ พรายมาริโอนะคะ ตอนเช้าก็ เลื่อนหลักนะคะ เอามาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อมาให้แช่โคลนนะคะ นั่นก็แก๊ง ATV นะคะทำงานไป พาลูกค้ากันขับรถนะคะ พามาเลื่อนหลักนะคะ เมื่อคืนก็พี่จาก็ผูกไว้กับก้อนหินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ความแข็งแรงนะคะ ผูกให้มั่นคง เพื่อที่จะไม่ให้ เช้ามาไปอยู่ในสวนชาวบ้านนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเสียตังค์ ก็นี่คือวิถีชีวิตบ้านๆ การเลี้ยง ธรรมดาแล้วก็ประจำของที่ปางของที่ ทีมงานช้างให้เลี้ยงกันนะคะ เหมือนที่บอกอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับ เลี้ยงเด็กเลี้ยงสัตว์จะละทิ้งไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้องกินนะคะ เขาทำอะไรกัน สอนให้พ่นน้ำ ทุกคนก็มีความรักสัตว์ทั้งนั้นน่ะนะคะ ไม่ว่าจะอะไรแต่ว่าอย่ารักเดียวเดียวนะคะ รักแล้วต้องใส่ใจ <laughs> ทวนทวนนี่หมายถึงให้กลับด้านนะคะ อาบน้ำนะคะ ขัดขี้ไคลให้บ้างนะคะ แล้วก็ล้างตานะคะ เพราะว่าโคลนสกปรกจะหมักหมม เดี๋ยวก็จะเป็นตาแดงน้ำตาไหลนะคะ น้องทำด้วย หนาวไหมทางนี้ ทางนี้ไม่หนาวนะคะ แต่ลมแรงค่ะ ลมแรงแต่ไม่หนาว กลางวันร้อนมากค่ะ ร้อน บางวันก็กลางคืนฝนจะตกนะคะ ทางนี้ไม่หนาว
ทวนได้ทวนไปทวนทวนทวน
อ๋อค่ะหลวงพี่ฉันข้าวก่อนเลยค่ะ
ทวนทวนทวนไปทวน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 
อ๋อโอเคค่ะน้องพีทีเดือนหน้าเจอกันค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทวนทวนคือเอากลับด้านแล้วนะคะ มาดูฝั่งนี้สิ
ทวนทวนแปลว่านอนพลิกด้าน
อ๋อทวนแปลว่านอนพลิกด้านนะคะ
เอ้า เอ้าเฮ้ยเอานี้
<laughs> มันได้ดูจัง
เอ้า เอ้า เอ้า
ลึกไหมอ่ะ ไม่ลึก อ๋อโอเค
เอ้า
ไม่ได้เอาแปรงมาเมื่อกี้ กับถังนะ เดี๋ยววันหลังนะป้านะ
ฮะ
เอาถังกับแปรงมาไว้นี่อันหนึ่ง ถังขาวมีเยอะแยะ ลืมนะคะ ลืมเอาแปรง
ไว้ไม่ได้เราผูกช้างมาไว้ด้วยมันก็ดึงมาเหยียบได้หมด
อ้าวงั้นเราก็ขนไปขนมา เฮ้ย หัวมันน่าจิกจริงๆเลย ก็ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ชมกัน
เอา
ดูมาดู
เอา
เสียงลูกค้านะคะ ขับ ATV เล่นกัน
ล้างสระเล่นสระช้างไปเรื่อย ดีนะช้าง
หมดแล้วไอ้นั้น
ตรง
ไอ้อะไรนะที่ทอดๆนั้น <laughs> ลอยหมดแล้วนู่น
ที่ตรงนี้มีห้อยมามองไม่เห็น
อ๋อ นู่นไง เอ้ย เดี๋ยวโยนมาทางนี้นะ อย่า นี่มัน อย่า อ๋อ คิดว่าที่
ไม้ เอา
ดู โคลน เห็นไหมคะ
น้ำก็จะไม่กิน
ดูพลายมาริโอ โคลนจะปักอยู่ที่ งาจะปักอยู่ที่โคลนเรียบร้อยค่ะ เห็นไหม <laughs> เอ้ย
เอา
ตกใจ
ได้ดูเอา รูปเนี่ยรูป ไปรูป รูป รูปแล้วไหมรูปรูปแล้ว
นอนอาบให้ตัวเย็นนะคะ เล่นน้ำให้สบายใจเลยนะคะ ช้างนะคะ ถ้าได้กินนะคะ
เนี่ย
อิ่มแบบเสมอ สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ได้อาบน้ำ ได้กินน้ำนะคะ จะอ้วนจะโตไวมากเลยค่ะ
รูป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 
พี่จ๋าทำความสะอาดรอบสระนะคะ เก็บขี้ที่ลอยน้ำอยู่ของช้าง ไม่รู้เชือกไหน อาจจะเป็นโต้นี่แหละ
เอ้า
ฝั่งนู้นก็ลูกค้าทำกิจกรรมของ ATV นะคะ ของที่ปางช้างเนี่ยค่ะ
ล้างเพลงอ่ะ
อ๋อ นั้นพี่จากำลังทำการแควกล้างไพรงาอยู่นะคะ ล้วงเข้าไปข้างใน
อันนี้เป็นหิน
อ๋อ ครับ
มาร้อนมา ร้อนมา ร้อนมา โอ้โอ้
นอนทับ
เอา
เออวันนี้เป็นเด็กดีจัง
เมื่อวานก็เล่นอย่างเงี้ย
จริงเหรอ แสดงว่าร้อน อยากแช่น้ำ
เอา
เออ
ก้ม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 พายคว้าไปพายคว้าพายคว้าพายพายก้ม ตัวก้ม ก้มก้มท่าพายคว้า ก้มพายคว้าพายคว้าพายคว้า พายคว้าพายคว้า พายคว้า พายคว้า ก้ม ก้มพายคว้า ก้มพายคว้าพายคว้าพายคว้าเมื่อมาเมื่อมา ก้มเมื่อมาพายคว้าพายคว้าพายคว้า พายคว้าไปอุ้ยอุ้ยไปตุ้มไหมอุ้ยเคลียร์เคลียร์สาไปด้วยอุ้ย อุ้ยเกียร์ยกไปอุ้ยยกไปอุ้ยเกียร์ยกไปอุ้ยยกไปอุ้ยยกไปอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยพายซ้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 ายอุ้ยซ้ายอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ้าอุ้ย อุ้ยได้วางได้ ได้วางได้ ต้อยซ้ายมาต้อยซ้ายมาเกียร์ยกไปเกียร์ยก ยกเกียร์ยก กุ้มยกไปอุ้ยไม่พ้นที่จังอุ้ย อุ้ย อุ้ยขวาอุ้ยขวาอุ้ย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  อุ้ยได้วางได้ ต้อยซ้ายมาต้อยซ้ายมาซ้ายมากลุ่ม ซ้ายเมื่อมาเมื่อได้เมื่อมาเมื่อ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 มาเมื่อเมื่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อมาเมื่อเมื่อ เมื่อมาเมื่อเมื่อมาเมื่อเมื่อกลมกลมกลม ตัวกลมช่วยน้ำมึงตัวกลมมาอุ้ยพายอุ้ยมาเมื่อมาเอ็ม มาเอ็มมาเอ็มมาเอ็มเอ็มเอ็ม เอ็มเอ็ม เอ็มเอ็ม เอ็มเอ็มเมื่อเอ็ม เมื่อเอ็ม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 เมื่อ เมื่อมาเมื่อ เมื่อ เมื่ออยู่ใต้น้ำ
เป็นท่อนไม้ที่อยู่ใต้น้ำนะคะ
ตัวกลม
พี่จ๋าจะให้เขาหยิบขึ้นมานะคะ
ตัวกลม ตัวกลม ตัวกลม
ดูสิ
กลมกลมพายขวาไปกลมพายขวากลมพายขวา กลมพายขวากลม กลมพายขวา พายขวาพายขวากดขวา กดขวากดขวาต้อยกดขวา ต้อยกดขวาต้อยกดขวาขวา ต้อยกดขวาขวาไปโอ้ย โอ้ยเห็นไหมดึงมาใต้น้ำเลยโอ้ย
อันนี้เขาดึงมาจากใต้น้ำนะคะ
โอ้ย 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 ตายโอ้ยตายโอ้ยตาย ตายโอ้ยตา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 ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยได้วางได้ ได้
เมื่อวันก่อนที่ไป
ไปยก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 
ที่
ไปยกไปโอ้ย
หาดใหญ่นะคะ
ได้ได้
พลายมาริโอก็ไปช่วยเคลียร์
ต้อยซ้าย ต้อยซ้ายมาเมื่อเอ็ม
แม่น้ำลำคลองนะคะ
ซ้ายเมื่อเอ็มเมื่อเอ็ม
แต่เราก็จะเลือกที่ช้างทำ
ซ้ายมาเมื่อเอ็ม เมื่อมาเอ็ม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 
โดยที่ไม่มีเศษแก้วเศษกระเบื้องอะไรพวกนี้นะคะ
เมื่อมาเอ็มมาเอ็มมาเอ็ม
พี่จ๋าก็ต้องลงไปดูพื้นที่หน้างานก่อนนะคะ
เอ็มมาโอ้ย เอ็มมาโอ้ย เมื่อ
ไม่ใช่ว่าอยากลงก็พาช้างลงได้เลยไม่ได้นะคะ
มาโอ้ย เมื่อมาโอ้ย
ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่มีความเป็นห่วง
เมื่อมาโอ้ย โอ้ย
ให้กับพลายมาริโอแล้วก็ทีมงานช้างให้นะคะแต่การที่เราไปดูไปช่วยเหลือแบบนั้น
โอ้ย
เราก็ต้องคอย save
โอ้ย
ตัวเราแล้วก็ช้างด้วย
โอ้ย
ไม่ใช่ไปเป็นภาระให้กับ
ซูมซูมซูม
พื้นที่ที่นั่นนะคะ
ซูมเนี่ย
ดังนั้นก่อนที่จะลงงานหน้างานทุกครั้ง พี่จาหรือว่าทีมงานของเราจะเข้าไปดูพื้นที่ก่อนนะคะ แล้วถึงจะพาช้างไปได้ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับความเป็นห่วงแล้วก็ ดูแลกันนะคะ <laughs> มาอาบน้ำต่อ <laughs>
เรียนสระเล่นไปด้วยจะได้สบาย ไม่ใช่คนยกไม่ไหวหรอก อย่าไปบ้าตามคน
ค่ะ
สงสารน้องช้างน้องช้างกำลังของช้างทำช้างมันทำหน้าที่ยกมงยกไม้เอ้าถูกไหมครู นี่เราก็ตัดได้เราก็ปรับ เอ้า ซูม วิถีชีวิตช้างอยู่ยังไง อยู่ให้เป็นงั้นเราเหนื่อยตายเหนื่อย
ค่ะ
ตายแล้ว
พี่จ๋าก็บอกว่าวิถีชีวิตช้างนะคะ อยู่ยังไงนะคะ เราก็ต้องมาใช้ให้เป็นนะคะ ไม่งั้นเราจะเหนื่อยนะคะ แล้วก็ช้างเองก็จะลำบากไปด้วยนะคะ
เอ้า
อยู่กันอย่างนี้แหละค่ะทั้งวันเลยนะคะ
เอ้า
ถ้าไม่ได้ไปทำธุระที่อื่นนะคะ ก็จะอยู่กับช้างอย่างนี้ค่ะ พี่จ๋าเขาก็จะอยู่กับช้างอย่างนี้ตลอดทั้งวัน ไม่เชือกนู้นกับเชือกนี้เชือกนั้นคอยดูแลนะคะ
เรามาฝึกไปแค่
เมื่อเช้านี้ก็ตื่นมาแต่เช้าก็ฝึกลูกช้างนะคะ เจ้าชบาแก้วนะคะ เพราะว่าเริ่มโตแล้ว
เอา ครู
พังชบาแก้วนี้เป็นลูกของพลายมาริโอกับพังโฟกัสนะคะ ตอนนี้7ขวบแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็7ขวบแล้วค่ะ เป็นพังชบาแก้ว ลูกช้างที่ปางนี่แหละค่ะ คลอดที่นี่นะคะ
อ้าว
โดยรอบๆนะคะ ก็มี
ครูเนี่ย
ต้นไม้ที่ร่มเย็นนะคะ ให้กับช้าง เพราะว่าอากาศร้อนมาก เราต้องหาวิธีที่ให้ช้างได้อยู่นะคะ ได้สบายตัว ได้กินได้เล่น
ครูเนาะ
7ขวบใส่เหย่งไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ
ฝึกใส่ได้
ฝึกใส่ได้นะคะ เดินเล่นเดินให้รู้จักว่า ที่นี่บ้านนะคะ เขาก็ต้องค่อยๆฝึกโดยการที่ว่า ค่ะ
ฝึกเป็นพื้นฐานของช้าง
เป็นเบสิกพื้นฐานของช้างนะคะ
ช้างเล็กอะเวลาออกไปไหนอะเขาไม่กล้าออก
เพราะว่า
จับค่อยออกทีละนิด
ค่ะ เพราะว่า7ขวบนะคะ
พื้นที่
เขาจะยังเล็กอยู่ เราต้องค่อยๆฝึก เวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวกทั้งช้างแล้วก็คนนะคะ ไม่งั้นเขาจะชินกับพื้นที่เดิมของเขา เขาจะหวงพื้นที่ เขาจะกลัวจะตื่นนะคะ ต้องหัดแล้วค่ะ
ดูช้างนี่อ้อ
ก็จะเป็นการทำความสะอาดนะคะ เก็บเกี่ยว เก็บรอบๆนะคะ เก็บขี้ช้างให้ช้างนอนเล่นน้ำ เราก็ทำให้มันโล่งเตียนเกลี้ยงนะคะ เอ้ย มีที่ยืนตรงนั้นด้วย มีหินยืนตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัว เดี๋ยวจะพาไปชมตรงน้ำดื่มนะคะ ต้องเดินขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง เอ้ยชิง เอ้ย ตรงนี้เป็นสระข้างล่างอีกสระหนึ่งนะคะ ที่เมื่อก่อนเป็นน้ำที่ดื่มน้ำนะคะ แต่สระด้านนู้นทรายตื้นแล้วค่ะ แล้วก็มาเล่นด้านนี้แทนนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูสระดื่มสระกินของช้างนะคะ ที่นี่เป็นน้ำผุดนะคะ ผุดมาเอง นี่เลยนะคะ เป็นสระดื่ม เป็นไงคะ เมื่อก่อนมีบัวขาวด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นอะไรอ่ะที่เขาเอาไปทอดเนี่ยค่ะ ทอดกับกุ้งอะค่ะ แหนเหรอ โอ้ย ปลาหัวกวด เห็นไหมคะ มีน้ำดื่ม ต้นอันนี้นะคะ ที่พอยาวๆแล้วเขาก็จะเอาไปทอดอะค่ะ ต้นอะไรนะค่ะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ เป็นน้ำจากธรรมชาตินะคะ มีปลาเล็กๆใส่ปิ้งเลย เอาไปกันช้างที่ปางก็ค่อนข้างจะโชคดีนะคะ เพราะว่าพี่จ๋าเขาจะใส่ใจแล้วก็หาพื้นที่ให้เขาอยู่อะค่ะ เราจะไม่ได้ผูกแค่ในปางอย่างเดียวนะคะ กลางคืนก็จะผูกเชือกยาวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 50 นะคะ เมตร จะสลับสับเปลี่ยนกัน แล้วก็ช้างเชือกไหนที่ว่าวันหยุดของควานนะคะ แต่ควานที่นี่จะไม่ได้ว่าหยุดแล้วก็นอนทั้งวันไม่ใช่นะคะ เขาไปหาหญ้าไปดูช้าง เอาช้างเลี้ยงในป่ากันนะคะ ถ้าเชือกไหนที่ว่าหยุดงานนะคะ เราจะสลับกันค่ะ วนเวียนสลับกันให้ได้ผูกเชือกยาวในป่านะคะ
ดูไอ้เนี่ยตัว
ก็จะพยายามให้อาบน้ำเย็นตัวนะคะ ลายน้ำเขาจะแตกดีเลยค่ะ ผิวพรรณก็จะดีนะคะ ได้แช่น้ำได้เล่นน้ำ ก็ถ้าใครอยากมาสโคนอะไรนะสปาโคลนก็ยินดีนะคะ เชิญได้ที่จากุชิโต้ค่ะ <laughs> น้ำเปลี่ยนสีแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหมคะก็ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะคะ จะเอาแปรงมาขัดกับถังมาเดี๋ยวตักน้ำสาดให้มันไปเลยค่ะ เย็นนี้ก็ได้ ธรรมชาตินะคะ บ้านของไพรมาริโอ ธรรมชาติของเจ้าโต้นะคะ รอบๆ ก็โอเคนะคะ ให้ดูกันคร่าวๆ ชีวิตประจำวันนะคะ คะ อ๋อ ปลูกตรงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ changhai Thailand ทีมงานช้างให้ปางช้างกำมะลานะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาโต้ผูกแถวนี้ละค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะคะที่นี่ คืนนี้ก็อาจจะพรุ่งนี้หรือคืนนี้อาจจะฝนตกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ